ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์เล็กนะคะ ก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ค่ะ ดร.เกษินี ชิวปรีชาค่ะ เริ่มจากที่นี่ก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ แล้วก็ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศิลปศาสตร์ค่ะจาก ค่ะ ค่ะจริงๆต้องใช้คำว่าอาจเอื้อมไปรู้จักท่านก่อนนะคะด้วยความศรัทธาในหน้าที่การงาน ในเรื่องของงานการเมืองและการปกครองนะคะ อาจารย์เล็กเนี่ยเคยทำงานด้านองค์กรยูนิเซฟแล้วก็สหประชาชาตินะคะได้รู้จักองค์การแคร์ตอนนั้นก็เชื่อมบังเอิญด้วยค่ะว่ารู้จัก ชื่อเสียงของคุณหมอแม็กซิไซก็คือท่าน อาจารย์หมอกระแสชนะวงศ์ตอนนั้นเรายังเด็กนะคะ แต่ก็คาดไม่ถึงเลยว่าจะได้มารู้จักท่านในฐานะท่านเป็นอธิการบดีเป็นผู้บังคับบัญชาของเราค่ะแต่เรื่องของการติดตามงานของท่านเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของการศรัทธาที่หมอชนบทคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยในด้านการดูแล ประชาชนนะคะโดยหน้าที่ของหมอค่ะ แล้วศรัทธาส่วนตัวเรื่อยๆมาจนกระทั่งก็ได้มา รับใช้งานท่านในฐานะเป็นอาจารย์ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านที่มหาวิทยาลัยเกริกค่ะ จากนั้นก็ได้ฟังท่าน บรรยายในฐานะที่ท่านจะมาดำรงตำแหน่งอธิการบดีนะคะในเวลา2 ชั่วโมงวันนั้นก็ทุกคนก็ตื่นเต้นแบบไม่รู้ว่าเข้ามาในหอประชุมของมหาวิทยาลัยเกริกแล้วจะต้องมีอะไรต้อนรับใครใครอย่างไรก็ทุกคนก็มามือเปล่าหมดเลย ส่วนอาจารย์เกษินีเนี่ยก็เป็นคนที่ติดสมุด บันทึกนะคะก็ปากกากับสมุดบันทึกนี้จะไม่ขาดเลยในวันนั้นก็เป็นโชคดีค่ะได้บันทึก เรื่องที่ท่านอาจารย์หมอนะคะท่านอธิการพูดถึง พูดคุยกับพวกเรา เลยได้จดบันทึกท่านภายในเวลาประมาณ2 ชั่วโมงค่ะแล้วก็เขียนหนังสือออกมาเป็นเล่มเลยค่ะที่เขียนออกมานั้นก็เพราะว่าประทับใจในคำพูดอยู่หลายประโยคแต่ที่สำคัญก็คือเป็นคำพูดที่ร้อยใจคนก็เลย มี ธีมของหนังสือเล่มนี้ว่าร้อยบรรทัดร้อยใจคน เนื่องจากว่าเล่าเรื่องของท่านเนี่ยได้100 บรรทัดพอดีณวันที่รู้จักท่านจน สุดท้ายที่ได้จบเล่มนี้ก็คือเขียนใน100 บรรทัดแบบ เขียนเป็นคำกลอนเหมือนนิทานร้อยบรรทัดเพื่อให้อ่านเข้าใจง่ายนะคะนี่ก็คือที่มาของการที่ได้มีโอกาสสรรเสริญท่านด้วยความศรัทธาจริงๆถ่ายทอดลงไปในหนังสือเล่มนี้นะคะเดี๋ยวท่านคงได้เห็นนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆขายดีมากนะคะ C1 Book ก็ขอไปพิมพ์โดยดิฉันไม่ได้เสียตังค์เลยสักบาทหนึ่งนะคะมีทาง C1 Book ก็อุปถัมภ์ทำให้หมดเลยนะคะก็พิมพ์มา 5,000 เล่มนะคะก็หมดแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงก็คงจะมาจากเป็นความชื่นชมในเรื่องเล่าที่เล่าเรื่องหมอกระแสให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะผ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะค่ะ ค่ะแน่นอนเลยเพราะว่าที่เขียนไปก็คือเรื่องภาวะผู้นำของหมอกระแสนะคะเพราะว่าสามบรรทัดแรกที่เขียนก็คือท่านเนี่ย มีภาวะผู้นำมาตั้งแต่เด็กของท่านนะคะบอกว่าไม่ได้เรียนหนังสือเรียน น้อยช่วงนั้นอาจจะเหมือนคนไม่ได้ก้าวเข้าสู่โรงเรียนสักเท่าไหร่นะคะก็มีภาวะผู้นำแล้วในเรื่องของการดูแลตนเอง ดูแลรับผิดชอบชีวิตของตนเองได้ตั้งแต่เด็กนะคะก็มีกระแสของความเป็นผู้นำตั้งแต่ตรงนั้นแล้วพอมาถึงตรงที่ว่ามาถึงที่เราได้พบท่านเป็นตำแหน่ง นักบริหารเยอะแยะมากมายกระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รองผู้ว่ากทม. แล้วก็ตัวคุณหมอกระแสก็ได้เห็นกระแสแห่งความเป็นผู้นำของท่าน3เรื่องก็คือท่านกล่าวถึงเรื่องของคนเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เก่งดีและมีภาวะผู้นำภาวะผู้นำในความเป็นของ ผู้นำแบบหมอกระแสก็คือ 1. ชื่นชมผู้อื่นนะคะชื่นชมผู้อื่น 2. ชื่นชมตนเองในเรื่องของการตั้งอกตั้งใจในการที่จะให้กำลังใจแก่ตนเองในการทำงานแล้วก็ชื่นชมผลงานของตนเองที่ทำเพื่อให้เห็นว่างานนั้นถูกผิดประการใดนะคะเราก็เห็นบันได3ขั้นในเรื่องของอันนี้นะคะก็คือ อันดับแรกเลยคือชื่นชมผู้อื่น นะคะการชื่นชมผู้อื่นเนี่ยจะได้ใจคนทำงานจะได้ครองใจคนทุกๆครั้งก็เราได้เห็นคุณหมอทำตัวอย่างนี้ทุกครั้งให้เราเห็นนะคะเป็นแบบอย่างของภาวะผู้นำที่หาได้ยากมากเพราะว่าผู้บริหาร ผู้นำผู้ที่นำคนอื่นเนี่ยมักจะสั่งการแต่คุณหมอไม่ได้ทำอย่างนั้น คุณหมอเห็นใครก็จะมองเห็นจุดดีจุดเด่นของคนนั้น อันดับแรกนะคะแล้วก็กล่าวชื่นชมนี่คือสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือการกล่าวชื่นชมผู้อื่นทันทีที่เห็นปั๊บก็รู้ทันทีเลยว่านั่นคือการสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะ จนมาวันนี้แหละค่ะก็เห็นว่า คุณหมอมีความเป็นผู้นำหรือมีภาวะผู้นำที่ทันสมัยมากนะคะ ปัจจุบันเขาบอกว่าความเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่น อันนี้จริงเลย นั้นจึงอยากจะบอกว่าคุณหมอในวัยที่ 80 กว่า 88 เนี่ยนะคะ เราเห็นว่าคุณหมอมีความทันสมัยตั้งแต่ยังหนุ่ม ยังวัยหนุ่มของท่านที่เราไปดูในอดีตท่านนะคะ มีนักการเมืองหลายคนที่บอกว่าท่านก็คือผู้นำพรรคหัวหน้าพรรคนะคะ แล้วก็ผู้นำสายงานการเมือง ใหญ่ๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นสื่อให้แก่ประเทศไทยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าสมภาคภูมินะคะ แล้วกิริยาของท่านก็จะเป็นอย่างนั้นทุกครั้งเลยค่ะ มันเป็นกิริยาที่บอกว่าไปตรงไหนตรงนั้นก็ รู้สึกสงบเย็น รู้สึกตรงนั้นมีกำลังใจ มีรอยยิ้ม มีความภาคภูมิใจในตนเอง นี่คืออยากจะบอกว่าเนี่ยคือภาวะผู้นำจากหมอกระแสนะคะ ที่จะถ่ายทอดให้แก่ทุกๆคนที่ได้พบเห็นท่านนะคะ ก็ดิฉันเองก็ได้ใช้หลักการนี้ทำให้ลุล่วงไปได้หลายอย่างนะคะทำให้รู้สึกว่าการเป็นผู้บริหารเนี่ยมันเบาตัวมากเลยที่เราไม่ต้องใช้วิธีสั่งการเพียงแต่ว่าให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ชื่นชมคนทำงานทุกคนเพื่อให้เขารู้สึกว่างานที่เขาทำนั้นนะวันข้างหน้ามันยังพัฒนาอีกมันยังมีอีกมันยังมีงานป้อนให้เราอีกมันยังมีอะไรตอบสนองเราอีกหลายอย่างนี่ก็คือสิ่งที่คุณหมอสอนไว้นะคะนี่คือภาวะผู้นำของหมอกระแสค่ะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันนำอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีความเก่งในตัวเองและมีความดีนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเก่งดีและมีภาวะผู้นำนะคะค่ะ ภาวะผู้นำทางการเมืองของหมอกระแสนะคะ แน่นอนเลยถ้าจะเคยได้ยินท่านก้าวเข้าสู่การเมืองครั้งแรกก็คือพรรคพลังธรรมนะคะโดยการเชิญของท่าน พลเอกจำลองศรีเมืองนะคะซึ่งเราก็จะเห็นภาพลักษณ์อย่างนี้แหละค่ะแล้วก็แน่นอนที่สุดคือว่าพอคุณหมอมาอยู่ที่พรรคนี้ปั๊บ ก็มีความโดดเด่นมีความโดดเด่นมากจนกระทั่งตัวหัวหน้าพรรคเองแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีตัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยก็ให้เกียรติท่านให้ท่านเป็นผู้เป็นประธานนู่นนี่นั่นกล่าวนู่นนี่นั่นนะคะเนี่ยเราก็จะเห็นตัวภาวะผู้นำของหมอกระแสในภาคของการเมืองนะคะจนกระทั่งแม้กระทั่งท่านมาตั้งพรรค พลังใหม่นะคะคำว่าพลังใหม่เนี่ยเราจะเห็นพลังในตัวของภาวะผู้นำที่หมอกระแส นำประชาชน นำความคิด นำความใหม่ให้กับทุกๆคนในยุคนั้นมันก็หลายสิบปีมาแล้วนะคะ เรายังเห็นถึงความใหม่ในความเป็นภาคการเมืองของท่านถ้าเอามาเปรียบเทียบในปัจจุบันเราจะเห็นได้เลยว่ามันอยากได้ความเป็นการเมืองใหม่ๆนะคะแต่ซึ่งประหลาดใจมากที่เราเห็นหมอกระแสเรามีภาวะผู้นำย้อนกลับไปเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วท่านก็คือ คนหนุ่มสาวในยุคนั้นและท่านก็คือคนหนุ่มสาวในยุคนี้นะคะนี่คือภาคการเมืองและกระทั่งสุดท้ายก็คือเห็นท่านเดินทางในฐานะเป็น ทูตนะคะหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสำหรับประเทศไทยค่ะนี่คือภาคภาวะผู้นำทางการเมืองของหมอกระแสนะคะ ส่วนในภาคทางการศึกษาชัดเจนที่สุดก็คือท่านเป็นเจ้าของ งานการศึกษาด้วยตัวของท่านเองท่านสร้างทั้งโรงเรียนระดับ ประถมมัธยมอาชีวศึกษาแล้วก็กระทั่งถึงระดับ มหาวิทยาลัยที่เรียกว่าบัณฑิตเอเชียที่เป็นชื่อที่ท่านตั้งขึ้นมานะคะก็คือเปิดการสอนในระดับ ปริญญาตรีโทเอกนะคะค่ะแล้วก็ดูถึง ความล้ำสมัยที่ท่านมีภาวะผู้นำในด้านการศึกษาในความล้ำสมัยทั้งที่ท่านเป็นคุณหมอ เป็นนายแพทย์นะคะเป็นงานที่จับเข็มแต่ท่านก็มาจับงานการศึกษานะคะแล้วท่านก็เป็นผู้ที่ เรียกว่าเป็นตัวอย่างของผู้บริหารการจัดการศึกษาในส่วนงานของท่านนะคะก็มีทั้งทุกระดับเห็นไหมคะว่ามีตั้งแต่ประถมมัธยมอาชีวะแล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะและปัจจุบันที่โดดเด่นที่สุดก็คือท่านทำโรงเรียนสาธิตเพชรบูรณ์ซึ่งตัวท่านเองนี่แหละท่านเป็นผู้ที่ไป ทำให้โรงเรียนเล็กๆโรงเรียนหนึ่ง แต่เป็นโรงเรียนเล็กในพื้นที่ใหญ่มากนะคะพื้นที่ในรีสอร์ท140 กว่าไร่ท่านทำงานโรงเรียนอนุบาลนั้นเนี่ยนะคะก็ด้วยความรักที่ท่านรักงานการศึกษาท่านพูดว่าการศึกษาของคนชนบทนะคะ คืออนาคตของประเทศไทยหรือคืออนาคตของประเทศซึ่งท่านก็พูดอย่างนี้มาตั้งแต่ท่านบอกว่าหนุ่มๆจนวันนี้นะท่านก็ทำนะคะแล้วท่านก็เลยไปวางรากฐานเป็นโรงเรียนสาธิต ที่บึงสัมพันธ์ของท่านเองนะคะอันนี้อาจารย์เกศินีเนี่ยมีปณิธานร่วมด้วยมากๆก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้ไปช่วยงานโรงเรียนสาธิตเพชรบูรณ์นี่แหละเพราะว่าก็อุทิศตนเลยนะคะว่าอยากเห็นโรงเรียนแบบอย่างที่เก่งดีมีภาวะผู้นำตั้งแต่ชั้นอนุบาลหรือก่อนวัยเรียนนะคะก็ด้วยการที่ท่านเป็นผู้ที่ทำแบบอย่างไว้อย่าง เรียกว่า แกร่งกล้านะคะในเรื่องของการบุกเบิกงาน ชั้นอนุบาลนะคะค่ะนี่คืองานการศึกษาและสุดท้ายที่ ในลำดับของงานการศึกษาท่านก็คือ ท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งนะคะแล้วก็เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกที่มีชื่อเสียงมากนะคะแล้วท่านนำเรียกว่าต้องเรียกว่าเป็นผู้นำเลยนะคะเรื่องของงาน นานาชาติและเป็นนานาชาติประเภทที่เรียกว่า ระดับอภิมหาเนาะ ในประเทศจีนนะคะแล้วก็เกิดที่นี่เกิดด้วยมือของท่านอธิการบดีศาสตราจารย์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์นี่แหละค่ะเราก็เลยเห็นว่าท่านมีภาวะผู้นำทางการศึกษาที่สูงส่งมากนะคะก็ขออยากจะบอกว่าศรัทธามากๆเลยนะคะที่เห็น มหาวิทยาลัยเกริกที่เราเองก็รักมหาวิทยาลัยแห่งนี้มาในอดีตนะคะและปัจจุบันเนี่ยก็เจริญเติบโตด้วย มือของท่านอธิการหมอกระแส นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่นานาชาติแล้วก็ล้ำหน้าในเรื่องของ รองรับประเทศจีนที่เป็นอภิมหาอำนาจทีเดียวนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะ กราบเรียนให้ทุกคนได้ ทราบถึงภาวะผู้นำของหมอกระแสในด้านงานการศึกษาอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านสังคม นะคะจริงๆสังคมกับการศึกษาเนี่ยมันคือหน่วยเดียวกันนะคะท่านพัฒนาทางด้านสังคมในเรื่องของประชาชนในเรื่องของชนบทในเรื่องของความเป็นหมอชนบทของท่านนะคะแต่ท่านไม่เคยลืมที่จะให้ เรียกว่าความรู้นะคะแก่ประชาชนความรู้ในการรักษาดูแลตัวเองความรู้ที่จะไม่ทำให้ประชาชนต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายความรู้ในการดูแลครอบครัว ดูแลอาหารการกินดูแลสุขภาพ และที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของคุณหมอนะคะ ช่างงดงามมาก โดยปกติเราจะคิดว่าการไปหาหมอเนี่ยต้องใช้ตังค์เยอะแต่คุณหมอกระแสบอกว่า ไม่ได้ใช้ตังค์และก็การที่จะรักษาคน นะคะท่านรักษาด้วยความรักท่านไม่ได้เพิ่มตัวยาท่านไม่ได้เพิ่มเงินทองในยานั้นแต่ท่านเพิ่มความรักเข้าไปในสิ่งที่ท่านรักษาก็ทำให้คนทุกคนเนี่ย มีทั้ง ความสบายกายขึ้นแล้วพอมาหาหมอความสุขสบายใจจากที่ท่านพูดนะคะว่า เติมความรักเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะให้แก่คนไข้นะคะ สิ่งเหล่านี้หาไม่ได้เลยในคุณหมอ แห่งประเทศไทยเราอาจารย์ว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มหัศจรรย์มากว่าท่านไม่คิดค่ารักษาพยาบาลสักเท่าไหร่ และบางครั้งท่านอาจจะคิดการช่วยเหลือชีวิตคนที่เรียกว่าเหลือชีวิตที่น้อยมากอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ในวินาทีนั้น แต่ไม่กี่บาทเลยที่ท่านควักสตังค์ของท่านให้ไปซื้อยาที่ร้าน เพื่อที่จะท่านจะทำหน้าที่ฉีดยานั้นให้เองนะคะ นั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นหัวใจอันแกร่งกล้าของความเป็นคุณหมอ ความเป็นผู้ชุบชีวิตคน การให้ความรู้แก่คนนะคะ ความรู้ในช่วงของความเป็นมนุษย์ในสังคมอะค่ะ ท่านก็ให้ความรู้ในด้านนี้ด้วย นี่คือภาวะผู้นำทางสังคม ที่ท่านมีอยู่นะคะ และในทางสังคมอีกอันนึงก็คือความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ท่านก็ไปเป็นประธานในเรื่องของเรียกว่า ADPC เนาะ ในเรื่องของการ สถาบันการจัดการความปลอดภัยนะคะ เราเห็นท่านเป็นผู้นำและเป็นประธาน ลำดับถัดมาต่อจากท่าน ดร.พิจิตร รัตนกุล นะคะ ก็ที่จะบอกว่าเป็นเพื่อนเล่าเรื่องให้ฟังเหมือนกันนะคะค่ะ แต่ท่านก็ ในฐานะที่ท่านเป็นอาวุโสกว่า แต่ท่านก็สามารถที่จะเรียกท่านดร.พิจิตร รัตนกุลว่าเป็นเพื่อนเล่าเรื่องเก่า เราก็เลยมองว่านี่แหละค่ะ ภาวะผู้นำทางสังคมที่คุณหมอมีอยู่นะคะ ค่ะ ก็คงจะพอนึกออกนะคะว่าท่านแสดงออกชัดเจนในบทบาทของความมีภาวะผู้นำว่า ถ้าในระดับนี้ท่านก็วางตัวให้เห็น ในระดับการจัดการศึกษาท่านก็นำการศึกษาให้เห็น ในระดับที่เป็นทางการเมืองท่านก็นำทางการเมืองให้เห็น ถึงภาคประชาชน ภาคสังคม แล้วก็เนี่ยค่ะภาคการศึกษาที่มีอยู่ในตัวของคุณหมอกระแสชนะวงศ์ค่ะ ในโลกปัจจุบันนะเขาบอกว่าเป็นยุคสูงวัยนะซึ่งอาจารย์เคยย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอาจารย์ทำวิจัยเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะเจอตัวเป็นๆที่คนอายุ 88 ทำงานได้เหมือนคนเพิ่งจะอายุ 55 เอาเป็นว่า 55 เนาะเพราะว่าความสมบูรณ์ความพร้อมของ ทั้งด้านวุฒิภาวะในการเป็นผู้บริหาร ความพร้อมในด้านเศรษฐกิจ สังคมต่างๆท่านพร้อมมากๆนะคะและคนส่วนใหญ่ก็จะยุติที่ประมาณ 55 ปีแล้วก็ออกไป ใช้ชีวิตกับครอบครัวส่วนตัวนะคะแต่ท่านรู้สึกจะทำงานได้ไม่หยุดเลยนะคะเราเคยพูดกันเล่นๆค่ะเสมอเลยค่ะตั้งแต่รู้จักคุณหมอเมื่อตอนคุณหมออายุสักประมาณ 80 81 82 ท่านก็พูดกันว่าท่านก็ทำงานเหมือนคนหนุ่มแล้วก็เราบอกว่างั้นท่านก็ต้องอายุ120ปีเป็นอย่างต่ำ120ของท่านก็จะอาจจะเท่ากับคนเกษียณ60ดังนั้นวันนี้ที่ท่าน88อาจารย์ก็เลยมองว่าท่านน่าจะอยู่ประมาณที่55ไม่เกิน60ในการทำงานนะคะ เขาบอกว่าคนที่ใกล้จะเกษียณ60เนี่ยพลังมันจะมาค่ะมันจะสตาร์ทใหม่มันเหมือนแบบว่าเอ้ยฉันจะเกษียณแล้วว่าฉันจะ60แล้วว่า พลังที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะไม่อยากจากที่ทำงานไปอ่ะมันก็เลยเกิดพลังเยอะมากเลยนะคะเช่นเดียวกับคุณหมอเนี่ย ยิ่งบอกว่าพออายุ80กว่าแล้วนะใกล้100แล้วนะพลังมันก็มาเยอะอีกนะคะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันจะไม่มีเวลาทำงานแล้วเหรอ พลังเร้นลับเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นนะคะกับความตั้งใจทำงานของคุณหมอ แล้วมหัศจรรย์ไปกว่านั้นคุณหมอไม่ลืมอะค่ะ เราบอกว่าเฮ้ยคนแก่เนี่ย เดี๋ยวจะลืมไหมเดี๋ยวจะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วจะลืมไหม แต่คุณหมอไม่ลืมเลยแม้กระทั่งนัดหมายนะคะวันก็จำแม่นค่ะ วันจันทร์อังคารพุธศุกร์วันไหนเวลาอะไรท่านจำได้หมดเลยอะที่จะนัดหมายแล้วไม่เคยลืมเลยอะค่ะ แล้วก็จะให้ตารางการทำงานล่วงหน้า นะคะเราจึงมองเห็นว่า88ปีของคุณหมอเอาเป็นว่าอาจารย์ว่าน่าจะแค่คนที่ ใกล้จะรู้ตัวว่าฉันจะ60ละในภาคราชการนะคะเรียกว่า ขอบอกว่าคุณหมอ จะอายุประมาณไม่มีวันเกษียณใช้คำนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะบอกว่าเขียนไว้ในหนังสือด้วยนะคะว่าหมอกระแสไม่มีวันเกษียณนะคะ จะเกษียณก็ต่อเมื่อท่านพูดเองนะคะต้องขอประทานโทษนะคะมันอาจจะดูคำพูดที่ อาจแสลงใจใครๆนิดนึงเพราะว่าท่านพูดว่า หมอกระแสไม่มีวันเกษียณนะคะจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อตายเท่านั้นนี่คือคำพูดของหมอกระแส นะคะอันนั้นอาจารย์ก็อยากจะยืนยันว่าที่น้องปาล์มถามอาจารย์ว่าแล้ว88ปีของท่านรู้สึกไงงั้นก็อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าท่านก็คือคนหนุ่มเสมอเลยนะคะคนหนุ่มเสมอเลยเพราะฉะนั้นก็คงยังไม่มีวันเกษียณ88ปีทำอะไรท่านไม่ได้เลยค่ะวัยที่จะใกล้ร้อยก็คงจะทำอะไรท่านไม่ได้ค่ะนะคะมันเป็นความเก๋าเนาะ เป็นความคลาสสิกนะคะ เป็นความคลาสสิกมากๆนะคะเหมือนมหาวิทยาลัยอายุ100ปีเนี่ยเป็นมหาลัยคลาสสิก คุณหมอกระแสเราก็คือบุคคลที่คลาสสิกมากๆคนหนึ่งอะค่ะนะคะค่ะ ที่จะพูดถึงเรื่องฝากอะไรให้คนรุ่นใหม่นะคะ คุณหมอเป็นคนรุ่นใหม่เสมอ แล้ววันก่อนอะ หลายๆวันตั้งแต่อาจารย์จากที่มหาลัยนี้ไปนะคะเราพูดถึงคุณหมอทุกวันเลยกับครอบครัวเราอะค่ะ ทุกคนก็จะช่วยกันบอกว่าคุณหมอเนี่ยคือคนที่เราควรจะต้องฝึกเอาเยี่ยงเอาอย่างนะคะก็อยากจะบอกว่าขออนุญาตใช้เยี่ยงอย่างที่คุณหมอกระแสทำไว้คือการเป็นคนทำงานเสมอ การเป็นคนที่ ให้กำลังใจผู้อื่นสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นโดยบางทีท่านอาจจะไม่ได้ตั้งใจสร้างแต่ว่าตัวตนของท่านนั่นแหละเป็นแบบอย่างแห่งการสร้างให้เรา ก็อยากจะฝากน้องๆรุ่นใหม่เด็กๆรุ่นใหม่ทุกคนว่าให้ความรักแก่ผู้อื่นนะคะเราจะได้รับความรักนั้นตอบ ให้พลังใจผู้อื่นเราจะได้รับพลังใจนั้นมามากขึ้น แล้วก็จงมองให้เรารู้สึกว่าทำอะไรให้มันง่ายๆเหมือนที่คุณหมอเคยสอนนะคะคุณหมอสอนว่า KISS kiss ที่แปลว่าจูบอะค่ะนะคะ อาจารย์เล็กก็จะไปแปลให้ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งว่ามันคือความตราตรึงด้วยเรื่องราวง่ายๆ kiss ก็คือ KISS ที่แปลว่าจูบนั่นก็คือ keep it simply and stupid ค่ะเก็บความ ง่ายๆ แล้วก็ อย่าไม่ต้องฉลาดมากก็ใช้คำว่าโง่ๆหน่อยนะคะจะทำอะไรก็ให้มันง่ายๆหน่อยก็รู้สึกให้มันโง่ๆหน่อย ก็จะได้ทำให้ทุกคนเข้าถึงนะคะเป็นผู้บริหารก็ต้องทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าถึงได้ง่ายๆทำตัวง่ายๆไม่เกรง อันนี้คือแบบอย่างที่จะขอจดจำคุณหมอไว้นะคะแล้วก็ฝากถึงน้องๆคนรุ่นใหม่ที่จะไปเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารนะคะทำตัวง่ายๆแล้วก็ ให้โอกาสคนอื่นทำงานนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่า เราไม่ห่างเหินกับเขาแล้วเราก็จะมีเพื่อนร่วมงานเยอะนะคะ แล้วก็การมีเพื่อนร่วมงานเยอะการมีทีมงานเยอะนี่คือแนวคิดของการทำงานรุ่นใหม่เลยนะคะต้องทำด้วยทีม คนเดียวก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ค่ะคือเปิดโอกาสให้คนเข้าใกล้แล้วเราก็จะมีทีมงานนี่คือแนวอย่างภาวะผู้นำแบบคนรุ่นใหม่ค่ะที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ รุ่นลูก รุ่นลูกของอาจารย์เลย <laughs> ค่ะนะคะก็อยากให้ทุกคนรุ่นลูกหลานนะคะมีพลังใจในการทำงาน มีมวลมิตรเยอะๆนะคะเหมือนที่คุณหมอ ได้ทำแนวอย่างแบบนี้เอาไว้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ